มีหมู่บ้านต่างๆเยอะยังไปเจาะลึกได้ไม่หมดทุกหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็โอกาสดีได้มาที่นี่จริงๆก็มาง่ายมากนะครับแต่ผมยังไม่เคยมาหยุด แล้วก็โอ้โหทำไมวันนี้ห้องเรียนเต็มเพียบเลย เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่สิบเนี่ยบ้านนี้คนเยอะเหรอครับ
หลายหมู่บ้าน
หมู่บ้านโอเคพร้อมพร้อมเพรียงกันหนักมากนะครับใครเป็นวัยรุ่นสุดครับห้องนี้ ใครวัยรุ่นสุดสิบเจ็ดสิบแปดมีไหม แปดสิบมีไหมแปดสิบรุ่นรุ่นตัวท็อปรุ่นท็อปใครเป็นรุ่นท็อปมั่ง สองพันห้าร้อยซีซีสองร้อยแรงม้ามีใครเป็นตัวท็อปขอขอดูประชากร ในหมู่บ้านนี้ก่อนก่อนสอนเพราะมันต้องปรับเนื้อหา
ชอบห้าอยู่
ซาวห้า เมื่อกี่ปีมาแล้ว เอาตรงนี้ซาวห้ายอมนี้เท่าไหร่เอ่ย ซาวสี่เนาะวัยรุ่นกว่า นะครับ ได้อยู่เพราะว่าสไลด์ที่เตรียมมามันจะเนื้อหามันจะเกี่ยวข้องกับอายุด้วยนะครับก็ ถ้าสมมติวันนี้นะครับเรามีเวลากันแค่ชั่วโมงเดียวมันไม่มากนะครับแล้วก็ จำอะไรต่างๆผมรู้แหละว่ามันจำกัดนะครับก็จะออกไปจากห้องแล้วจะจำได้อะไรต่างๆอาจจะไม่ได้มากนะครับก็ถ้าสมมุติว่าจะให้ที่มอเนี่ยรับใช้นะครับติดต่อประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ยินดีมากๆเลยนะครับทั้งผมแล้วก็อาจารย์สำนักอุตสาหกรรมเกษตรเข้าใจว่าอาจารย์นายกับอาจารย์อาร์ตนะครับก็มาไปแล้วเมื่อเช้านะครับ ก็ติดต่อเบอร์นั้นนะครับแล้วก็อีเมลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโดยมากชาวเชียงรายไม่ค่อยรู้จัก สังคมในมอว่าเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มีเด็กต่างจังหวัดเนี่ยมาเรียนเยอะมากเป็นเรือนหมื่นคนนะครับคือทั้งมอมีเด็กนักศึกษาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับคนแล้วก็สำนักวิชาการจัดการมี สามพันแปดร้อย นะครับแล้วก็เป็นชาวเชียงรายประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีครับก็มีก็ไม่แต่ว่าถือว่าไม่มากนะครับทีนี้เรื่องประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะเรื่องโซเชียลอะไรแบบนี้เนี่ยเด็กๆซึ่งมีจำนวนมากที่มาจากทั่วประเทศเนี่ยเขาก็จะช่วยเกษตรกรของเชียงรายได้เยอะมากนะครับถ้าสมมติว่าเราคุยโจทย์กันก็ในอนาคตถ้าสมมติว่ามีโอกาสนะครับให้เด็กๆและก็อาจารย์ที่มอแม่ฟ้าหลวงช่วยได้นะครับก็ติดต่อ ราชการก็ได้นะครับโจทย์อะไรต่างๆเราจะได้ติดต่อกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่แค่วันนี้จบแล้วจบไปนะครับ ผมอยู่อาคาร บี หนึ่ง นะครับชั้นสาม ที่ตึกมอแม่ฟ้าหลวงไม่ทราบมีลูกบ้านไหนส่งลูกไปเรียนที่มอแม่ฟ้าหลวงไหมครับ หรือเด็กแถวบ้านมีไหมครับบ้านเมื่อกี้ตอนเช้าไปมาที่ ทุ่งอ่างมีลูกมีสองสามคนหรือมีศิษย์เก่าไหมครับ
ส่งศิษย์เก่าครับเป็นคณะศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าจบแล้วเรียนสำนักอะไรครับ
คณะสาธารณสุขศาสตร์ครับ
สาธารณสุขโอ้โหตอนนี้กำลังงาน เพียบเลย โควิดมานี่สาขานี้ฮอตฮิตคนเรียนเต็มห้องนะครับเห็นเด็กๆสาขานี้
แต่ตอนนี้
นะครับแล้วเขาไปอยู่ไหนครับน้อง
เขาเขาเปลี่ยนสายไปสอบเป็นนัก วิชาการพัฒนาชุมชนครับ
อ๋อ ครับก็ไม่นั่นนะน้องก็ได้ใช้อยู่มันก็มันก็มันก็มีพื้นฐานด้านสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับ โอเคโอ้โหคนเยอะเนาะสี่สิบห้าสิบคน วันนี้เวลาผมปรับได้นะครับ ถ้ามากไปน้อยไปเกษตรสามารถบอกผมได้เลยนะครับ ว่าอะไรมากอะไรน้อยนะครับ
อืม
ปรับได้กันตอนท้ายจะมีการบ้านเล็กๆน้อยๆจะมาเรื่องเรื่องมีเขาเรียกอะไรวาระแอบแฝงอยากจะมาคัดพริตตี้ด้วยใคร present เก่งๆจะเอาไป จะเอาทีมพริตตี้ประจำหมู่บ้านอาจต้องแบบว่าส่งไปส่งออกไปต่างประเทศ ส่งออกไปขายผลการเกษตรอาจต้องไปเซี่ยงไฮ้ไปดูไบไปแฟรงก์เฟิร์ตแล้วมั้งไปหาพริตตี้เกิดมีโอกาสจะได้บ้านนี้มีใครมีใครต้องต้องมาคัดพริตตี้ไปละนะโดยเฉพาะรุ่นยิ่งตัว
กดดันละกดดันละ
top top เนี่ยยิ่งประสบการณ์เก่าเนี่ยยิ่งขายเก่งกว่าอะไรกว่าเพราะฉะนั้นเวลามีน้อยวันนี้ต้อง
อืม
present ให้แบบว่านั่นเลยนะครับ ครับ โอเค การตลาดของการเข้าถึงลูกค้านะครับแม้กระทั่งคนที่มีทุนหนาๆการศึกษาสูงๆก็เขาก็ไม่ได้ว่าไม่มีใครบอกว่าทำจริงแล้วง่ายยากหมดนะครับแต่ว่าถ้าจังหวะถูกต้องนะครับแล้วก็เรามีโฟกัสที่ดีๆเนี่ยเนี่ยจากสิ่งที่ยากมากๆมันก็อาจจะง่ายได้นะครับ สไลด์แรกเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่ามีหนึ่งชั่วโมง สไลด์แรกๆคนจะจำข้อมูลดี ทำอย่างไรให้การตลาดล้มเหลวครับ ขายของยังไงจึงจะเจ๊งดีว่ามา
ราคาถูก
ทำยังไงให้รวยพูดยาวต้องพูดได้ต้องพูดเป็นปีนะแต่ทำยังไงให้เจ๊งพูดเลยนาทีแรกเลยทำยังไงดีการตลาดถึงจะไม่ work ครับ บ้านนี้มีขายอะไรบ้างครับปลูกอะไรบ้างครับครับ
ขายเหมือนกันสินค้าเหมือนกัน
คืออะไรเอ่ยครับปลูกอะไรครับ
แถว แถวบ้านส่วนมาก
ข้าว
ค่ะใช่
มันสำปะหลัง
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 ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดอาหารสัตว์
ยางพารา
หรือคนครับยางพารา
อาหารสัตว์
อาหารสัตว์ไปส่งไหนครับ
ขายที่ไซโล
ส่งไซโล
โล
ส่งไปเมืองจีนไหมครับ
พวกเราไม่ได้ส่งครับพ่อค้าคนส่ง
ขายพ่อค้าคนกลาง
พ่อค้าคนกลางส่งเนาะ
ครับ โอเคคล้ายๆกันใช่ไหมครับ การตลาดครับเดี๋ยวสไลด์แรกเราพูดก่อนจะเฉลยว่าจากข้อมูลวิจัยมากมายนะครับเอาง่ายๆไม่ต้องหลักการอะไรมากทำยังไงดีจึงจะเจ๊ง ขอสักสี่ห้าข้อ <laughs> เราจะได้ไม่ไปไม่ไปเฉียดจุดนั้นนะครับทำยังไงดีมันถึงจะไม่
สินค้าเหมือนกัน
work เออ เราเคยซื้อของแล้วเราว่ามันไม่ work เราไม่ไม่คิดจะซื้อมันการตลาดไม่ work เราเราเราติมันง่ายได้นะครับแต่เราจะทำยังไงดีทำยังไงดีถึงจะไม่ work ครับ ข้อผิดพลาดใหญ่ที่สุดของการตลาดน่าจะมีอะไรครับ
อาหารไม่สะอาดไม่ปลอดภัย
สินค้าไม่ได้คุณภาพ
สินค้าคุณภาพไม่ดีนะครับ
ค้าคุณภาพไม่ดี
บางครั้งสินค้ามีคุณภาพดีเกินไปก็มีนะครับ สินค้าต้องมีคุณภาพดีแบบพอดีบางทีสินค้าคุณภาพดีมากแต่หรือคนไม่รับรู้นะครับคนอ่านไม่ไม่ get ไม่เข้าใจซื้อผักไม่เป็นไม่มีความรู้ว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดีซับซ้อนนะครับเนาะแต่ก็สินค้าไม่ดีก็ไม่ควรขายด้วยแหละพื้นฐานเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะถูกฟ้องนะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นชื่อเสียงที่เสียนะครับ ถ้าไม่มีคุณภาพมีอะไรอีกเอ่ย
มีมากเกินไป
มีมากเกินไป นะครับไม่ดีเพราะ
ราคา
ราคามันก็จะตกนะครับ เป็นผลไม้การเกษตรมันก็เสียอีกใช่ไหมครับเสียเน่าเสียได้อะไรได้ สินค้าอะไรยิ่งเก่ายิ่งดีครับ
กับ